คือเนื่องจากว่าที่อำเภอนครไทยเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาได้มีกลุ่มนำร้อง โดยเฉพาะคนที่นำร้องนั้นได้มีปัญหากับกลุ่มเครือข่ายธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริของเราที่อำเภอนครไทยแท้จริงแล้วตัวเขาเองไม่ใช่ผู้เสียหายตัวเขาเองคือเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อธนาคารด้วยเพราะว่าพ่อเป็นหนี้อยู่แล้วก็ จะ ดำเนินการในการติดตามหนี้กับตัวพ่อเขาอยู่แต่ตัวลูกไม่ใช่สมาชิกแต่ทำตัวเป็นผู้ เดือดร้อนไป ชี้ช่องชักชวนสมาชิก ส่วนมากที่ฝากเงินเข้ามาสร้างความเข้าใจผิดให้กับคณะกรรมการอีกเกือบ100 ท่านของผมใน3ตำบลอำเภอนครไทยครับ
ช่วยเล่ารายละเอียดเรื่องโครงการ ธนาคารอะไรของเราหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงมายังไง
ครับ แท้จริงแล้วโครงการนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เขา ตีแผ่ใน Facebook นะครับซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริอย่างแท้จริงซึ่งเราดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2528 นะครับ ตรงกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของบ้านเมืองตอนนั้นในฉบับที่ 5 ณ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในฉบับที่ 13 เข้าฉบับที่ 14 แล้วนะครับซึ่งเป็นเวลามาหลายปีนะครับก็ 20 กว่าปีที่เกิดขึ้นในนครไทยตั้งแต่ปี 2540 นะครับเราไม่เคยเกิดปัญหาใดเลยนะครับแต่หลังจากที่มีปัญหาเรื่อง โควิดแล้วก็เศรษฐกิจมั่งนะก็มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็มีการเมืองแทรกแซงแล้วก็มีกลุ่มทุนต่างๆแทรกแซงนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือกลุ่มคณะกรรมการบางท่านในสาขาที่มีปัญหาคือ ศูนย์เครือข่าย คือเครือข่ายธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริเนี่ยสาขาบ้านนาบัวเนี่ยที่กรรมการ8คนที่มีปัญหาทำตัวมีปัญหาแล้วเป็นหนี้ไม่อยากจะจ่ายนะครับเลยไป ชี้ช่องชักชวนชี้ช่องให้สมาชิกผู้ฝากเงินมาร้องกรรมการด้วยกันมาฟ้องกรรมการด้วยกันก่อให้เกิดปัญหาทับซ้อนขึ้นมาอีกมากมายนะครับผมเองได้ลงไปในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นมาการทำงานทั้ง 3 ระดับทั้งใต้ดินบนดินแล้วก็ลงไปกินไปนอนและทำงานอยู่ถึงได้รู้ที่มาที่ไปอย่างชัดเจนและกำลังดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูปัญหาอยู่ อย่างหนักในขณะนี้และก็เป็นการร่วมงานกับทางธนาคารออมสินอย่างแท้จริงครับเพราะนั้นปัญหามันไม่ได้แก้ได้ภายใน3วันหรือ5วันหรือ7วันหรือ3เดือนหรือ7เดือนนะครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเกี่ยวกับคนเป็นหมื่นนะครับมันก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการอีกทั้งยังมีหนี้ค้างอยู่กับประชาชนตั้ง150กว่าล้านนะครับนั่นแหละครับเงินที่มันยังถอนไม่ได้เงินที่มันยังหมุนเวียนไม่ได้ในตัวธนาคารนะครับเนี่ยครับคือปัญหาแต่คนไม่เข้าใจในบริบทคิดว่ากรรมการนี้ยักยอกมั่งฉ้อโกงมั่งแท้จริงเราลงไปดูแล้วไม่มีครับทรัพย์สินมีครับโฉนดที่ดินมีครับนะครับแล้วลูกหนี้มีครับค่าใช้จ่ายมีจริงครับค่าตอบแทนกรรมการที่เราจ่ายเป็นโบนัสพิเศษโบนัสอะไรต่างๆมีครับอันนั้นคือเป็นค่าตอบแทนในกรรมการไป แต่กรรมการคนที่จะไม่คิดรับผิดชอบต่อสมาชิกและ เครือข่ายศูนย์เครือข่ายเองเนี่ยก็คือพยายามที่จะสร้างความเข้าใจผิดบิดเบือนให้กับ กลุ่มสมาชิกที่ฝากเงิน ยุนำร้องยุนำฟ้องนะครับนี่คือปัญหาที่เกิด ครับ ก็การแจ้งความในวันนี้ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่รับเรื่องครับเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้แล้วเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆหลักฐานต่างๆที่เราจะต้องนำส่ง ในเรื่อง การหมิ่นประมาทและก็ความผิดทางด้านพรบคอมพิวเตอร์นะซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเรามีหมดแล้วครับจะได้นำส่งเพิ่มเติมเข้ามาอีกกับทางเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ต้องให้ทางฝ่ายทีมกฎหมายทำงานครับ
เรารวบรวมหลักฐานมาเอาผิดกี่คนครับ
จำนวน8คนครับทั้งหมดครับ8คนครับ
8 คน คือกรรมการอะไรที่บอกเมื่อกี้
หนึ่งในนั้นก็มีกรรมการลูกหลานกรรมการนะครับมีอยู่เบ็ดเสร็จครับ รวมทั้งเป็นสมาชิกด้วยก็มีครับ
อันนี้คือหลักฐานที่เรารวบรวมมาแล้ว
ถูกต้องครับนี่คือหลักฐานนะครับครับ คือผมอยากจะบอกว่าสมาชิกผู้ที่ฝากเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย3ตำบลในอำเภอนครไทยของผมเนี่ย 8,494 คนเนี่ยนะส่วนมาก 95 หรือ 97% หรือ9แทบจะบอกว่า 98 หรือเกือบ 99% ด้วยซ้ำไปเขาไม่ได้เห็นด้วยกับการร้องพวกนี้เลยครับ เพียงแต่ การบริหารการจัดการมันสะดุดแค่นิดหน่อยแต่กรรมการคนที่คิดชั่วนะครับคิดชั่วเท่านั้นเองที่นำไปร้องนำไปที่พยายามผลักดันให้เป็นการฟ้องแม้กระทั่งพยายามที่จะฟ้องเป็นคดีอาญาผ่านมาแล้วก็ตามไม่ว่ายักยอกฉ้อโกงก็เห็นถอนไปหมดครับ8คดีที่ผ่านมาถอนไป7คดีแล้วครับเหลือจำหน่ายเป็นการชั่วคราวอยู่1คดีครับตอนนี้ที่ศาลพิษโลกครับ แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือการที่จะบิดเบือนตัวเองในตัวกรรมการคนที่คิดชั่วที่นำอยู่ตอนนี้ฮะรู้นะฮะว่าเป็นใครนะครับรู้แล้วว่าเป็นใครและกระทำการที่ไม่หวังดีต่อสมาชิกเพราะนั้นผมขอฝากถึงท่านสมาชิกผู้ฝากเงินให้นิ่งไว้ครับตอนนี้ สมาคมนักพัฒนาหมู่บ้านแห่งประเทศไทยศูนย์เครือข่ายธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริแห่งประเทศไทยและเครือข่ายธนาคารทั้ง9สาขา10สาขาของอำเภอนครไทยกำลังเร่งทำงานอย่างหนักร่วมกับธนาคารออมสินอยู่ครับที่จะฟื้นฟูและก็บังคับเข้าใช้พระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน 2562 ครับที่ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2562 เป็นต้นมาครับ เป็นการกระทำผิดทางด้านคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็นหลักฐานที่เรานำมาพร้อมที่จะแสดงกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ หลักฐานการทำงานต่างๆแล้วก็หลักฐานการประชุมรับรู้ปัญหาของจังหวัดอื่นๆที่เรามาประชุมร่วมกันทำงานร่วมกันที่คิดและแก้ไขปัญหาร่วมกันทั่วทุกภาคครับเราประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ 23 24 25 มิถุนายนนะครับรับรู้ปัญหากันหมดแล้วครับไม่ใช่เรานิ่งดูดายแต่การที่นำร้องนั้นเป็นความเท็จทั้งหมดในวันที่ 4 25 23 24 25 ที่ผ่านมาเมื่อกี้ฮะนั่นคือเท็จแท้จริงตัวเองควรรับผิดชอบต่อธนาคารนะครับควรรับผิดชอบต่อสมาชิกที่ตัวเองกำลังไล่ล่ารายชื่ออยู่นะครับ